สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ
มาครับมาครับวันนี้นะครับผมพามารีวิวนะ เป็นตัวแคมรี่กันบ้างนะครับ เป็นตัวแคมรี่นะครับ เครื่อง 2.5 ทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวผมบอกความแตกต่างนะครับว่าแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันยังไงนะครับนะคันนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะ 2.5 ไฮบริดนะครับนะพรีเมียม ส่วนคันนู้นนะเป็นตัว 2.5 สปอร์ตนะครับนะผมพาไปรีวิวนะทั้ง 2 คันนะครับในวันนี้นะครับพามารีวิว 2.5 นะที่โกดังเทพารักษ์นะครับนะโกดังรถดีเด็ดสาขาเทพารักษ์นะครับ โอเคนะพาไปดูคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้นะเป็นตัว Toyota Camry นะครับเครื่องยนต์ 2.5 Hybrid Premium นะครับเครื่องยนต์ 2.5 Hybrid Premium คันนี้นะสนนราคาอยู่ที่
859,000 บาท
ครับเป็นรถปี 20 นะจดปี 21 นะครับรถปี 20 จดปี 21 ได้เป็น Camry นะ Premium Hybrid Premium นะครับเอาไปใช้งานกันเลยนะใครสนใจนะครับติดต่อมานะ 097 082 9913 นะครับผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะนี่ไฮบริดพรีเมียมนะครับพามารีวิวทีละคันนะทีละคันนะครับ ไฮบริดพรีเมียม สวยงามมากๆโคตรหรูหรานะครับดูล้อแม็กต่างๆอย่างหล่อ อย่างหล่ออย่างเท่ นะครับ เนี่ยไฟท้ายนะครับ เห็นเส้นด้านหลัง4จุดไฮบริดนะ เป็นไฮบริดนะครับ นะโอเคเดี๋ยวผมพาไปรีวิวนะ คันนี้กันนะครับพาไปรีวิวคันนี้กัน นะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูสักครู่นะครับ นี่ฝากระโปรงเปิดง่ายๆ เป็นระบบโช้คค้ำนะ ตัวไฮบริดนะครับเป็นตัวไฮบริดนะ เครื่องยนต์นะครับนะ เดินนิ่งๆนะเสียงเงียบๆแบบนี้ ตัวไฮบริดนะครับ เบนซินไฟฟ้า นะครับ ไล่มา รถเดิมๆเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ นะครับฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ โช้คค้ำเหมือนกันนะไม่มีแกะไม่มีไข เนี่ยตัวถังด้านหน้าเดิมๆหมดนะครับ คานด้านหน้าเดิมๆนะครับ ด้านหน้าเดิมๆหมดเลย นะครับ สวยงามหมดเลย มาร์คเดิมโรงงานทั้งหมด นะครับ สวยงามคานฝั่งนี้ก็เดิมๆหมดนะ ดูตัวฝากระโปรงก็ไม่ได้มีการแกะการไขทั้งสองฝั่งนะครับตัวถังเดิมๆหมดชิ้นแก้มเดิมหมดนะครับ นะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นะเดินปกตินะครับไม่มีผิดปกตินะ เบนซินไฟฟ้านะครับเสียงเครื่องยนต์ดังแบบนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์เดินแบบนี้นะ ดึงก้าน น้ำมันเครื่องให้ดู ดึงก้านน้ำมันเครื่องให้ดู นี่นะไม่มีควันออกนะครับ น้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวตลอดตามระยะเวลานะครับ สวยงามนะเดี๋ยวก่อนส่งมอบก็ทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะครับทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะภายในภายนอก นะครับโอเคนะด้านหน้านะครับรถเดิมๆนะครับ นะไปดูภายใน นะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะสำหรับคันนี้ตัวไฮบริดนะครับคันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะดูแม็ก โตโยต้าแท้แบบนี้นะครับหล่อๆเลยหล่อๆนะเป็นยางมิชลินปี 2024 ยางปี 2024 นะก็ยังพอลึกอยู่ดอกยางยังพอลึกอยู่ใช้งานได้อีกปีกว่าๆนะครับ ดูกระจกนะครับด้านข้าง นะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี4จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดนะ ด้านหน้า4จุด ข้างบนมีหลังคานะครับ rooftop นะครับ ซันรูฟนะ นี่ชิ้นแก้มดูเห็นไหมไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยพ่นสีนะครับ แล้วก็ นะครับประตูเดิมๆนะรอยซีลเดิมๆอยู่ครบๆโตโยต้าแบบนี้นะครับ นะกระดูกงูแทบไม่ต้องดึงดูเลย นะครับแทบไม่ต้องดึงดูรถเดิมนะประตูเดิมก็นะครับไม่ได้มีชนหนักด้านขวาด้านซ้ายนะ ครับ นะมาดูภายในนะครับเริ่มกันที่ตั้งแต่ฝั่งขวานะครับนะมี Memory Seat นะ2ตำแหน่งนะครับ Memory Seat 2ตำแหน่ง นะครับแล้วก็นะกระจกนะครับ มองข้างนะ ปรับออโต้ด้วยนะครับเป็นปรับออโต้ปรับไฟฟ้าแล้วก็ปรับออโต้นะครับบานเลื่อนเนี่ย ไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับไฮบริดพรีเมียมนะครับ ด้านข้างนะเนี่ย มีปุ่มต่างๆนะครับเป็นตัว push start นะครับ เป็นตัว push start นะ กุญแจ รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทคอนโทรลนะอยู่ในถุงนี้นะครับ2อัน นะครับ นะสวยงามดูไฟด้านล่างมีไฟด้านล่างให้ด้วย นะครับเวลามืดๆนะครับเนี่ยฟังก์ชันนะครับครบๆนะพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นหนังสีดำนะไม่มีลอกไม่มีถลอก นะครับ สวยงาม นะครับ นะอันนี้ ลมยางมันต่ำหน่อยก็จะไปสูบยางเพิ่มแค่นั้นเองนะครับนะแต่ตรงอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคันนี้นะมาพร้อมกับเลขไมล์ เนี่ยให้ดู เลขไมล์160,000นะครับ166,748 กิโลเมตร นะครับเนี่ยระบบสั่งการนะ นี่ ตัวช่วงล่างต่างๆนะครับ เนี่ยตัวไฟเตือนอารมณ์ยางนะ ก็ไป ใส่ลมยางเพิ่มนะครับนะอันนี้มันเป็นลมยางอ่อนมานะครับหน้าจอนี่ ระบบทัชสกรีน นะครับแล้วก็เชื่อมต่อวิทยุบลูทูธใช้งานได้ปกติเลยนะครับแอร์เป็นระบบ Dual นะครับอ๋อ3โซนนะ3โซนก็นะครับนะเป็นตัวปรับได้3โซนเป็น ความ อุณหภูมิเดียวกันได้นะก็ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับมีแอร์ด้านหลังตรงนี้1ตอนนะ1ตัวนะครับนะจะปรับเป็น3โซนแอร์เดียวกันหมดเลยก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ปรับเป็นแอร์เดียวกันหมดเลยก็ได้นะ เนี่ยครับปรับได้หมดเลยนะแอร์ระบบปรับออโต้นะครับเย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับใดทั้งสิ้นนะ มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับปี 20.21 นะเนี่ยเกียร์ Paddle Shift ฟังก์ชันต่างๆครบสวยงามนะครับตัว Camry อยู่แล้วนะเนี่ยเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้6 speed นะเนี่ยใช้เกียร์ Paddle Shift นะเดี๋ยวใช้เกียร์ Paddle Shift ให้ดู นี่ปุ๊บตบนะ6นะครับตบลง1 5 4 3 2 1เห็นไหม แล้วก็เลื่อนกลับไป นะครับแล้วก็นะ Wireless Charging ตรงนี้นะครับนะพร้อมช่องเก็บของ นี่พร้อมช่องเก็บของนะ ช่องเก็บของด้านหน้านะครับช่องชาร์จไฟนะ USB นะครับ ช่องชาร์จไฟ USB ช่องเสียบไฟต่างๆมีมาให้ครบนะครับ แอร์นะเบาะอุ่นปรับได้ด้วย นะแบบ ปรับเบาะเย็นได้ด้วยนะปรับเบาะเย็นได้ด้วยนะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ย Eco Mode ต่างๆนะครับ EV Mode นะ Eco Mode Sport Mode Normal Mode เนี่ยนะครับตัวช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับมีให้ มองหลังนะครับเป็นตัว ออโต้นะแล้วก็มี ตัวซันรูฟนะครับ ซันรูฟเปิดได้นะ ปกตินะครับไม่มีปกติเลยนะสวยงามมากนะครับ นะนี่ก็ปิดได้ปกติ นะครับนี่หรือเอาเปิดรับแสงหรือว่าปิดรับแสง นะได้เลยนะครับตัวซันรูฟนะ นะปรับตัวซันรูฟตรงนี้นะ แล้วก็นี่กระจกด้านหน้านะครับมีไฟให้นะ ทั้งสองอันเลยกำมะหยี่สวยงามด้านบนไม่มีร่องรอยขาดไม่มีร่องรอยนะ ครับ แอร์แบ็กด้านหน้า2ลูก4ลูก นะครับ4ลูกนี่1 2นะฝั่งนู้นก็1 2เหมือนกัน นะครับ นี่กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะ แล้วก็ มีม่านบังแดดด้านหลังนะครับไปดูฟังก์ชันด้านหลังกันต่อนะครับ นะฟังก์ชันด้านหลังกันต่อ มัน ล็อกไว้ ปลดล็อกก่อน ดูด้านหลังเนี่ย สวยงามนะเบาะปรับไฟฟ้านะ ช่องเก็บของลำโพงแอร์ แถวตอนด้านหลังนะครับนะแล้วก็ช่องเก็บ ที่วางแขน นะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อเป็นตัวระบบนะปรับแอร์ต่างๆนะปรับแอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยปรับ แล้วก็พับ นะครับนะเอนเบาะได้นะ เนี่ยเอนเบาะได้นะฝั่งนี้ เอนได้ทั้งสองฝั่งเลย นะเดี๋ยวให้ดูสมมติ เอนขึ้นมานะ เบาะมันก็จะดันขึ้นมา ถ้าเอนลงเบาะมันก็จะดันลงไป นะครับแล้วก็ตัวปรับเบาะไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยนะสำหรับผู้บริหารนะครับ นะภายในเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะเก็บทำ สิ่งของต่างๆให้ไฟด้านหลังติดทุกดวงนะครับสวยงามมากๆแอร์ด้านหลังเย็นสบายนะ ทดลองดู นะทดลองดูแอร์ด้านหลังเย็นสบายนะ ครับเย็นสบายนะ เย็นนะครับ เย็นสบายแล้วก็มีช่องเสียบไฟนะช่องเสียบไฟต่างๆช่องเสียบ USB นะ2ช่อง นะครับเป็น USB นะ สวยงามสวยงามนะครับแล้วก็มาดูตอนฝาท้ายนะ นะดูฝาท้าย กล้องถอยหลังมีมาให้ นี่กล้องถอยหลังอยู่นี้นะครับแล้วฝาท้าย นะ ต้องแงะน็อตดูไหมเนี่ย <laughs> รถเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมดูน็อต ไม่มีขยับนะไม่มีแกะไม่มีไขฝาท้ายไม่มีถอด นะครับฝาท้ายไม่มีถอด เหมือนกัน นะครับแล้วก็ดูด้านล่างนะนี่ตัวแคมรี่ นะครับ นะเป็นแคมรี่นะ เห็นไหม นะครับ โอ้โหยางอะไหล่ นะครับชิ้นส่วนด้านท้าย นี่ดูกันรอยกัน รั่วกันซึมนะสีเดิมๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะ รถเดิมๆนะครับนี่ หรูหราแคมรี่นะครับแม็กไลเนอร์ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับคันนี้นะสวยงาม นะครับสวยงามมากๆเลย นะครับ แล้วก็นะกดปิดปกติ นะครับ นะคันนี้นะเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะ เดิมทั้งคันครับคันนี้นะรับประกันเดิมทั้งคัน นะครับเดิมทั้งคันเลย นะสวยงาม นะทั้งหมดเลยเนี่ย เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง เนี่ยแคมรี่ นะครับเดี๋ยวมาดูสำเนาเล่มคันนี้กันก่อนนะสำเนาเล่มคันนี้กันก่อนนะครับ นะสำเนาเล่มคันนี้นะครับเป็นตัว นี่นะครับ Toyota Camry นะเครื่องยนต์นะครับ 2.5 นะครับ 2,500 2,487 cc ก็ 2,500 cc นะเป็นนะครับนี่เชื้อเพลิงนะเบนซินไฟฟ้านะครับ นะไฮบริดนะครับ จดทะเบียนก็นะครับแข็ง2ตอนปกตินะนี่รถจด รถปี 20 นะครับจดปี 21 นะปี 20 จดปี 21 นะครับนะรถผลิตปลายปีก็ไปจดต้นปีเนี่ย นะครับนะเจ้าของรถลำดับที่ 1 ก็อาคเนแคปิตอลนะลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่ 2 ทันทีนะครับ สวยงาม นะครับนะรถของเรานะครับ เข้าศูนย์นะครับเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับเข้าศูนย์เช็คประวัติได้ทุกคันนะมีการนะครับประวัติเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคันอยู่แล้วนะครับ นะครับคันไหนนะครับมีตำหนิตรงไหนผมบอกมีตำหนินะอย่างคันเนี้ยนะครับสวยงามนะครับนะคันเนี้ยสวยงามนะ ตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับ นะคันนี้นะครับสรุปให้อีกทีนะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Camry นะ 2.5 Hybrid Premium นะครับนะกับราคานะ 966,000 บาทนะครับ 966,000 บาทนะใครสนใจติดต่อมา 097 082 9913 ผมมารีบงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะเน้นย้ำเหมือนเดิมซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมแล้วเครดิตดีนะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนให้ด้วยนะครับใครสนใจรีบติดต่อมานะมีแค่คันนี้คันเดียวนะครับสำหรับตัว 2.5 Hybrid Premium นะที่สาขานี้นะครับแล้วก็มาดูกันตัวนี้มาดูกันต่อที่ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัว 2.5 Sport นะครับ นะมาดูกันต่อที่ตัวนี้เป็นตัว Camry นะ 2.5 Sport นะครับปี 2021 นะครับกับราคานะอยู่ที่
719,000 บาทนะครับ
ได้ตัว Camry 2.5 Sport นะครับไมล์หลักหมื่นเอาไปใช้งานกันเลยนะใครสนใจนะครับติดต่อมา 097 082 9913 นะครับ นะเน้นย้ำเหมือนเดิมทั้ง2คันนะครับซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมแล้วด้วย นะครับนะครับมาดูนะ คันนี้นะครับนะมีตำหนิหน่อยนะคันนี้มีตำหนิหน่อยนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับพาชมนะมีตำหนินิดนึงนะ นี่ตำหนิ ฝานะครับมีการแกะการไขมานะ เห็นไหมฝามีร่องรอยการแกะการไขมานะครับ แต่ว่านะตัวเครื่องนะตัวถังเดิมๆหมดตัวถังเดิมๆหมดนะ 2.5 สปอร์ตแล้วก็คานด้านหน้านะครับมีการยกเปลี่ยนมานะครับคานด้านหน้ามีการยกเปลี่ยนมานะครับนะมีการยกเปลี่ยนมานะครับนะ บอกตามตรงว่ามันมีการเฉี่ยวมานะ ถึงคานซับแรงนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงตัวด้านล่างนะลูกค้าไม่ได้ชนหนักนะครับเวลารถอู่นะครับเวลาเขาซ่อมนะเขาก็จะยกคานเนี่ยก็ยกคานแต่ว่าไม่ได้ชนหนักถึงด้านล่างนะเพราะว่าตัวถังเดิมๆหมด นะเนี่ยเดิมๆหมดนะครับ เนี่ยแล้วก็ต้องคานตัวนี้ นะเนี่ยคานด้านเนี้ย นะครับคานตรงเนี้ย เดิมทั้งหมด นะครับเดิมทั้งหมดเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่สวยงามครบๆแบบนี้นะครับนะเปลี่ยนแค่คานด้านข้างตรงนี้นะครับ สวยงามนะแล้วก็ให้ดูเครื่องยนต์ นะครับนะปกติเดินนิ่งๆนะ 2.5 สปอร์ตนะครับฟังเสียงเครื่อง ยนต์เดินปกตินะไม่มีผิดปกตินะครับนะ 2.5 สปอร์ตนะครับ สวยงามนะฝาก็ กระโปรงนะ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะ เดิมๆนะครับมีตำหนิก็คือฝามีการแกะไปทำสีมานะครับแกะทำสีมาแล้วก็ตัวคานด้านหน้าก็นะครับมีการถอดมานะ มีการถอดมานะครับ เห็นไหมฝาแกะ นะครับคันไหนมีตำหนิผมบอกมีตำหนินะ 737,000 บาทนะครับแล้วก็ตำหนิอีกหนึ่งอย่างตรงนี้นะครับลูกค้าเอาไป ซ่อมเพิ่มเติมนะเอาไปซ่อมเพิ่มเติมนะครับ คือ นี่ ฝากระโปรงมันปิดไม่สนิท ฝากระโปรงมันปิดไม่สนิทลูกค้า นะครับนะเพราะว่านะ เวลารถมันเฉี่ยวมาเนี่ยแล้วเขาก็ถอดฝากระโปรงไปนะครับแล้วก็ถอดคานที่ผมมาชี้ให้ดูนะครับแล้วมันนะเคาะซ่อมมานะตรงนี้นะครับมันปิดไม่สนิทนะลูกค้ามันปิดไม่สนิทลูกค้าก็เอาไปเข้าอู่เพิ่มเติมนะครับเข้าศูนย์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะรถขับใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้นะ ขับใช้งานได้ปกติเป็นยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone นะแล้วก็ปี 2024 นะปี 2024 ฟังก์ชันภายในนะครับคันนี้ไม่มีสลูปนะ ครับเป็นตัวธรรมดานะ 2.5 สปอร์ตธรรมดานะครับ นะดู นะครับดู นะชิ้นแก้ม เนี่ยพอถอดมามันก็ทำความการทำสีมานะครับ ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ ขออภัยทีไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ถอด นะมันถอดแค่คานด้านหน้าชิ้นแก้มไม่ได้ถอด นะครับ เนี่ยประตูเดิมหมด ประตูเดิมเนี่ยรอยซีลจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ ลองเอาเล็บจิกไปเข้านะถ้าเป็นประตูไม่เดิมเนี่ยรอยซีลตรงเนี้ยมันจะแข็งๆเลย แข็งๆเลยนะครับ นะประตูเดิมหมด เหมือนกัน นะคันนี้ก็ลมยางอ่อนเหมือนกัน เห็นไหมฝากระโปรงนะครับมันปิดไม่สนิท นะครับ เนี่ยเหมือนกันลมยางอ่อน นะครับเนี่ยไฟขึ้นเตือนลมยางอ่อนนะครับ แต่ด้านในนะ ขับใช้งานได้ปกติ นะครับ นี่เกียร์นะครับออโต้นะเบรกมือเบรกไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ปรับเหมือนกัน6 speed แต่ว่าคันนี้ ไม่มี paddle shift นะไม่มี paddle shift แล้วก็เบาะไอ้นี่ออโต้นะ หมุนกระจกพับข้างนะปรับออโต้นะครับไม่มี memory seat นะครับไฟฟ้า แล้วก็ออโต้ทั้ง4บานนะกระจกนี่ push start เหมือนกันกุญแจรีโมทคอนโทรล2อันเหมือนกันกับคันเมื่อกี้นะระบบนะครับ cruise control นะฟังก์ชันพวงมาลัย multifunction ก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ นะแอร์หน้าจอนะ touch screen เหมือนกันไหม หน้าจอ touch screen เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวแบบนี้นะปี 21 แอร์ด้านในเย็นสบายมากเนี่ย นะครับแอร์ตอนหลังมีให้ด้วย นะครับแล้วก็กระจกนะมีม่านด้านหลังเหมือนกันนะครับ นะนี่นะ นะครับ นะสวยงาม นะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์หลักหมื่นนะ 90,000 กับ 82 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าเลขไมล์ 90,082 กิโลเมตรเท่านั้นนะ สวยงามนะครับ นะครับตำหนิมีตรงไหนนะผมแจ้งไปแล้วนะครับแอร์แบ็กด้านหน้า4ลูก ปุ๊บไปดูข้างหลังกัน นะเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะ ด้านหลังนะครับมันเป็นตัวสปอร์ตธรรมดานะก็ม่านบังแดดตรงนี้แคมรี่มีอยู่แล้ว นะครับนะ เนี่ยม่านบังแดดตรงนี้แคมรี่มีอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างทั้งสองฝั่ง ด้านหลังนะแอร์ตอนหลังนะครับเย็นสบายนะครับ แล้วก็ นะ ตรงนี้นะครับที่วางแขนพร้อมที่วางแก้ว เบาะปรับไฟฟ้าไม่ได้นะข้างหลังนะครับ นะสวยงามเหมือนกันนะราคาไป 737,000 บาทเนี่ยมีม่านด้านหลังให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะครับด้านหน้า2จุดด้านหลัง4จุดนะอันนี้เดี๋ยวลูกค้านะถ้าอยากเปลี่ยนป้ายทะเบียนก็ลูกค้าไปเปลี่ยนได้นะกับขนส่งนะครับ เปิดให้ดู นี่นะรถเดิมๆ ด้านหลังเดิมนะครับไม่มีชนหนักด้านหลังนะ เห็นไหม น็อตเดิม ไม่มีชนด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว นะยางอะไหล่อยู่ครบ แล้วก็กันรั่วกันซึมสีเดิมๆนะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีถ้ารถมันไม่ใช่เดิมนะการรั่วกันซึมตรงนี้มันจะถูกพ่นสีนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มันจะพ่นสีทับนะแต่ว่าถ้าเป็นสีเนี่ยก็คือรถด้านหลังเดิมๆนะครับ นะตัวนะครับเครื่องมือต่างๆแม่แรงอยู่ครบหมด นะครับ แม่แรง นะครับน็อตนะ สวยงามยางอะไหล่มีให้ครบแล้ว นะครับเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน นะครับ นะ กล้องถอยหลังก็มีให้นะคันนี้ มีให้เหมือนกันนะกล้องถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์4จุดนะ ที่เหลือเดิมหมดนะครับนะประตูข้างทั้งสองฝั่งเดิมหมด เนี่ยเดิมหมดนะครับ นะดูสำเนาเล่มคันนี้กัน เนี่ยประตูเดิมหมด เดิมหมดดูสำเนาเล่มคันนี้กัน นะครับเนี่ยคันนี้ทะเบียน2นะ6812นะครับ2564นะจดปี21นะครับรถปี21จดปี21อันนี้รถจดตรงนะครับนะจดปลายปีรถผลิต นะครับปลายปีก็จดปลายปี นะครับแคมรี่นะเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,500 ซีซีเหมือนกัน นะครับนี่ก็เก๋ง2ตอนรอย1นะ เจ้าของรถลำดับที่1ก็ลำดับเดียวอยู่แล้วนะอาคเนแคปิตอลนะครับลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่2ทันทีนะครับ นะเนี่ย เข้าศูนย์อีกทีก็ 90,000 กับ307 กิโลเมตรนะเข้าศูนย์เช็คระยะอีกทีนึงนะเพราะว่าเนี่ยใบการันตีเข้าศูนย์นะครับมีมาให้ครบ นะ wireless charging ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะเอาโทรศัพท์ วางไปนะโทรศัพท์ที่มันมีตัว wireless charge นะครับวางไปก็ชาร์จได้นะชาร์จไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะครับ ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะ ครับตามนี้นะ ตามนี้นะครับกับคันนี้นะผมสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับ นะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota นะ แคมรี่เครื่องยนต์ 2.5 สปอร์ตนะเป็นตัวปี 21 นะครับนะ กับสนนราคานะ 737,000 บาทนะครับนะซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมนะครับสรุปให้ 2 คันนะ ทั้ง 2 คันนี้นะครับเป็นตัวนะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Camry เครื่องยนต์ 2.5 Hybrid Premium นะครับ Hybrid Premium นะมีซันรูฟด้านบนนะครับรถปี 20.21 นะครับกับสนนราคานะ 962,000 บาท ฟังก์ชันครบๆนะ จัดไปให้แล้วอธิบายไปให้แล้วในคลิปนะครับแล้วก็คันนี้ตัว 2.5 Sport นะครับ นะก็ฟังก์ชันใช้งานได้เหมือนกันนะครับนะรถมีตำหนิตรงไหนผมแจ้งไปแล้วนะ 737,000 บาทรถปี 21 นะทั้งคู่นะครับซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมแล้วนะเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะใครสนใจนะครับรีบติดต่อมานะ097 082 9913 นะครับผมมาริและทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ